ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆนานาทุกคนวันนี้ก็มาทำงาน บ้านแม่น้องครับหลังจากหยุดไปหลายวันเลย หยุดเป็นอาทิตย์ไปทำข้าว ข้าวก็เพิ่งเสร็จ เมื่อวานก็ เอาข้าวขึ้นเล้าเสร็จครับ อย่างวันนี้ก็ ควายตกลูก ก็มาสายอีกเหมือนเคยครับมาถึงหน้างานก็ประมาณเก้าโมงกว่า วันนี้ก็มาส่งงานเหมือนเดิมครับ ตัดขอบกระเบื้องเรียบร้อยแล้วครับ กระเบื้องที่มันเหลือก็ ตัดแล้วก็เก็บ เก็บงานกระเบื้องครับ เก็บเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะปูบันไดแล้วก็ปู ติดฝาผนังห้องน้ำครับยังไม่ได้ติดห้องอาบน้ำ ตรงนี้ ยังไม่เก็บครับเพราะว่าจะได้ปูกระเบื้องทับหน้ามันอยู่ ก็เลยไม่เก็บ ครับ กระเบื้องหน้าบ้านก็ยาแนวเรียบร้อยแล้วครับถือว่าเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นงานสีครับ พรุ่งนี้เจ้าเท่ก็จะทาสี แบกปูนเป็นทุกอย่างครับ สร้างสีสร้างไม้ สร้างเชื่อม นะครับงานสีพร้อมครับ สีพร้อมลุย พรุ่งนี้เจอกันงานสี ส่วน นี่ก็ ห้องโถงก็มายาแนว เสร็จเรียบร้อยครับถือว่าโอเคแล้วครับ ว่างานกระเบื้องก็เหลือแต่ห้องครัวอย่างเดียวครับ อุปกรณ์เยอะ แต่ยังไม่ได้ทำอะไร อุปกรณ์พวกนี้ครับ ก็ทยอยเอากลับเป็นบางส่วนส่วนไหนที่เราไม่ใช้ก็จะเอากลับแล้ว เคาน์เตอร์ มามุดเคาน์เตอร์ครับวันนี้เจาะรูใส่ไซส์ แก๊สแล้วก็ฉาบด้านใน แต่ว่าเคาน์เตอร์ก็เก็บงานเรียบร้อยครับใช้ได้แล้ว แต่แต่เอาทางแก๊สมาลงมาใส่ไว้ก็ใช้ได้ เหลือห้องนี้ครับที่ยังไม่ได้ติดฝาห้องน้ำคือ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรครับ พรุ่งนี้ก็จะทำ มันยากก็เอาไว้ก่อนครับมันเป็นงานต้องได้ แก้กระเบื้องตรงมุมนั้นก็เลยเอาไว้ก่อนเพราะว่างานมันงานมันนิดเดียวแต่ใช้เวลาเยอะ เราก็ทำตรงที่มันง่ายแล้วก็ไวก่อน ก็เสร็จเสร็จแล้วครับเจ้าเท่มาทำติด เรียบร้อย ติดหัวฉีดเรียบร้อยแล้ว
เอาเอาไปเอง
ไปครับกลับบ้านกัน อืม ครับ เตรียมกับข้าว ที่เหลือมื้อเที่ยงครับเอากลับไปกินที่บ้านให้ลูกออกเอากลับบ้าน
เช้าเลย
<laughs> อาเทหยิบกาแฟให้ ลูกออกเอาไปตอนเช้า ประตูไอ้เท่ เท่เท่ ปิดประตูด้วยหลังบ้าน ปิดประตูหลังบ้านด้วยนะประตูประตู
เออปิดง่ายอยู่
ง่ายปะ
เฮ้ยปิดง่ายแล้ว
ขอบกระเบื้องก็เสร็จเรียบร้อยครับโอเคครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมา ส่งงานนิดหน่อย ครับ โป๊ยาเคมีโป๊ไว้หมดแล้ว เหลือแต่ทาสี ต้องใช้กระดาษทรายขัดก่อนครับขัดฝาก่อน เป็นแม่น้องมาว่าจะใช้สีขาว ก็
อ่า เข้าอีกแล้ว
ไปครับกลับบ้านครับแม่บ้านโทรตามแล้วสงสัยจะเข้าสวนยางแล้ว ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมครับ แม่น้องก็ สบายดีครับ แกก็มาบ้าน ที่ตรงนี้ทุกวัน นะครับ กลับบ้านกันครับจะได้เข้าสวนยางต่อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ